เกิดอะไรขึ้นแคปชั่นแม่แรงมาก ปิ่น เก็จมณี โพสต์แคปชั่นแรงมาก ทำชาวเน็ตสงสัยสื่อถึงใครหรือเปล่า ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันอย่างมากจากเป็นที่สงสัย ที่มีข่าวลือคู่รักดาราดัง ที่ตอนนี้ได้เซ็นใบหย่ากันแล้วโดยเผยว่า เดี๋ยวคงเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนัก นี่วงในสุดๆคู่รักดาราดัง เซ็นใบหย่าแล้วท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นการเดารายชื่อกันจำนวนมาก และหากเข้าไปส่องดูโปรไฟล์ของหนุ่มเจและสาวปิ่นนั้นเป็นที่น่าตกใจอย่างมาก ซึ่งทั้งคู่นั้นต่างฝ่ายต่าง unfollow กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากที่หนุ่มเจเคยเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ต่างๆของสาวปิ่น ตอนนี้ก็หายไปด้วยเช่นกัน ตอกย้ำประเด็นข่าวคู่รักขาเตียงหัก นักร้องยุค เก้าสิบ หย่าภรรยา ล่าสุดปิ่น เก็จมณีได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เจ้าตัวได้ออกกำลังกายลงอินสตาแกรม แอทเกตมณี แต่สะดุดไปที่แคปชั่นที่แซ่บมากระบุว่าเกิดเป็นแม่คนต้อง strong ไม่ใช่สตรอ พร้อมกับติดเอโมจิสตรอเบอรี่ต่อท้ายด้วย ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิแคปชั่นแม่ปิ่นแซ่บมากค่ะ ถ้ามีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อยจะสวยมากค่ะจากที่สวยอยู่แล้วตกลง คนที่มีลูกแล้วใช่ไหมคะพี่ปิ่นของจริง เป็นกำลังใจให้พี่ปิ่นและเชื่อว่า ต่อจากนี้ผู้หญิงหลายคนคงเลือกและรักตัวเองบ้างตามแม่ขออนุญาตโพสต์คำถามนี้ค่ะ ใช่เลยเป็นต้น